ว่าพันโล
มีโฮปด้วยพี่
วันละ500,000 600,000อยู่ไหมแล้วรถมันแรงด้วยไอ้แบงค์
อะไรที่เป็นเฮกกับโฮปเขาจะมี story อันนี้ ตบโรงพยาบาลกันอยู่เมื่อวานอ่ะ
คนงานชัวร์นะกูเซ็งมาหลายรอบแล้วเรื่องธนาคารอ่ะ
สู้อยู่เปล่า
นะครับ
ไอหมูหาเพชรขาวอยู่เนี่ย
เอ้หมูมาเพชรขาวป้ากันดิเดี๋ยวป้าตีพรุ่งนี้
ตีก่อน
มันไม่เอามันจะไปซื้อเอามันรวยมันบอก
มีขายนะครับมีขายนะ มี50
ขอซื้อไหมกี้ดีเพชรขาวมันเยอะไม่ใช่หรอ
ป้าไปใช้ก่อนละเดี๋ยวค่อยดำมาคืนก็ได้ยังไม่ยังวันนี้ยังไม่ตีพรุ่งนี้นน เอาฮะเย็น
กี่ทีอ่ะ
ขายนะเม็ดละ25,000มี50 เม็ดอ่ะ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับพี่ชายขอโทษครับ
เออตอนที่สามารถตีได้40 ทีอ่ะทำไมหรอ
ดี ขิงไปเวขิงแล้ว
ยอกครับ
ว่าพี่จ่ายตังแก๊งไปพี่หมดเงินเลยหมดตัวเลยวะ
อันนี้มันนี้ไม่ใช่ธนาคารเราใช่ไหม
เนี่ยครอบครัวนะโซ
รู้
พี่ว่าจะเก็บตังค์ซื้อ
พี่แบงค์ไอ้ซ่อมไฟทางออกเมืองเล่นสามท่อ
ไม่เล่นไม่เล่นเล่นเลยเล่นเลยพี่ จะฟาร์ม
อาจจะยังนะ
ขออนุญาตแบบไล่จกสายไฟก่อนไม่มีซ่อมนาโน
ไอ้หลอดที่ขึ้นมาคืออะไร
มันเยอะเกินอ่ะซ่อมไฟอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ มันคืออะไรว่าจำนวนที่เหลือ4
ซ้อมวันนี้มีซ้อมนะทุกคน
เนี่ยมันเป็นสายฟ้าเนี่ยแบบเนี้ยด้านหลังอะครบที่เขาตีกันอยู่เมื่อกี้ปะ ได้เป็นตู้ไฟอ่ะน้อง เหมือนพวกตู้ไฟแหละ ไอ้หลอดใหม่ที่ขึ้นมานี่คือตู้ไฟเหรอ
มีพลาสติกเท่าไหร่ปาโซ
พลาสติกมีอยู่1,000
ไอ้หลอดใหม่ที่ขึ้นมานี่มันคืออะไรวะมีใครรู้ปะไอ้
ซ่อมไฟมีซ่อมไฟ
มันคือซ่อมไฟได้ที่เท่าไหร่อ่ะ
ใครขายใครซื้อ
พี่ดิวขอไปกินเบียร์
ไปละ
ก็มันเป็นจุดซ่อมไฟเฉยๆพี่
มันได้กี่บาท
ไม่เข้าใจ
ซ่อม
ไม่เข้าใจ
จะขายให้เนี่ยเลย2,000เนี่ยเอาไหม
ขายเลยขายเลย
อ๋อ แม่งโลโก้แม่งบังเว้ยเฮียเนาะ
เบลวนดิมาเบลวน
เอาไปซ้ายให้หมดก็จบแล้ว
เดี๋ยวปลาดำรอบนี้เสร็จก่อนเหลืออีก2 นาทีเดี๋ยวไป
กินเบียร์วันหนึ่งอะเอาป่ะเอาเบียร์ไหม
มาหายั่วเจ้าเจดให้มังมีน่ะมีเจดตั้ง200-300 อัน
เบียร์บอลใช่ไหมพี่ก็เอาไป
ลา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 
พี่ดิวร้องเพลงอันนี้ให้ฟังหน่อยดิวันนั้นที่พี่ร้องอ่ะ ดิว
อะไรหบรั่วหบเดี๋ยวนี้รั่วเหรอ น้องโฮป
ร้องให้ฟังหน่อย
ก็ชวนพี่ชวนน้องโฮปมาเล่นน้องโฮปก็ไม่เล่นไง
ร้องชวนฮะ
โอ้โหร้องชวนกูชวนมึงทุกวัน
ตอนไหนก่อนครับ
มึงมีแต่ฟาร์มกับฟาร์มอะ
ร้องเพลงให้ฟังก่อนดิร้อง
ไอรีวายมันยังไม่ฟาร์มเลยนะ ไอรีวายเดี๋ยวนี้มันเล่นตอนโกแล้วพอดึกๆอะมันไปนั่งฟาร์ม
อยู่ข้างล่างเราจะรวมเบลล่าง
ไอรีวายมันฟาร์มจริงนะ
แล้วพี่อ่ะ
เอ้ยกูจะปล่อยเช่ารถแล้วนะ
ไม่มีอะไรจะฟาร์มแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ว่าไง
พี่ฟาร์มแต่ขายเงินแดงยกปูนตอนนี้เพราะขาดเงินแดงจะได้นาโน ขาดแค่เงินแดงอะโฮป
เฮ้ยหลับกันเหรอ
มีเงินแดงให้พี่ไหมล่ะ
โอเคครับโอเคครับ
มี50,000
พี่ใช้750,000
พี่ตอบไม่ได้พี่ดำน้ำอยู่เดี๋ยว
ขึ้นไปยังไงวะมันจะใช้ตั้ง750,000ไม่ใช่เหรอ
คิดว่า
ผมรับซื้อสิครับ
ถ้าแบบ1,000 โลอ่ะ
พี่ไม่อยากเสียตังค์
ชั่วโมงละสอง
ถ้ามันออกอะคุ้มถ้ามันออกอะคุ้มอะไร
ทำไงล่ะ
ก็ออกอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยนี่มันเอาทุกเลทเลยเนี่ยตอนแรกผมเสนอ
กลัวแบบจำเป็นไม่มีตังค์ใช้อ่ะ
ไป25,000คุ้มไป25,000เขาเอาไหมถามเขาดิ
25,000ตกวันละ600,000นะ
ทรงจะพูดดี
เขาเอาก็เอาไปก่อนตีตัวเลขเนี้ย
2,500เลยฟาร์มสวรรค์เหรอ เอ้ย
ชั่วโมง
เช่าเหรอ
เอา25,000ไปดิ25,000ไปก่อนเลยถ้าเขาไม่เดี๋ยวเขาลดเอง
ไปป่ะวันนี้
ผมอ้างน้องอ้างนุ่งอ้างอะไรบอกว่าน้องผมเป็นราคา
วันนี้ไปฟาร์มกับพี่ป้าพี่พาไปจกไฟจกไฟจกปูน
ได้จกไฟได้
25,000
จกปูนจกสายไฟแล้วก็ขายเงินแดงเราทำทุกอย่างเลยบนถนนที่ทำได้
ตัวจริงแม่งใส่ผมทำไงนี่ต่อแม่งอยู่นั่นแหละเหี้ย
เดี๋ยวพี่พาขายจุด10แป๊บเดียวรวยขายออกทีละ20อ่ะ
ต้องไปกับไอ้นี่นะต้องไปเทรดที่ตลอนะเดี๋ยวมันบิดนะ
ทรงจะพูดดีในตอนที่ดูกันชา
มันไม่ต้องในนั้นก็ได้มันไม่ต้องจิ๊บกุญแจก็ได้
อะไรกูยุคเก่ากูยุคเก่าโว้ย
โอเค
เอาไว้ก่อนดิรถมันแรง
โฮปเหลือสปริงอีกตั้ง2 อันอ่ะโฮปลองขายสปริงแล้วเอาเงิน